วงเงินในบัตรเครดิตที่ยังคงเหลือหลังจากใช้รูดบัตรไปส่วนหนึ่ง สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ วงเงินในบัตรเครดิตที่ยังไม่ได้ใช้ในรอบนี้ ซึ่งกำลังจะถึงวันขึ้นรอบใหม่ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ วงเงินในสินเชื่อส่วนบุคคล ถ้าเปลี่ยนเป็นเงินสดใช้ทันที จะลดดอกเบี้ยให้เป็นพิเศษ หรือแม้แต่วงเงินในบัตรเครดิตที่เหลือจากการใช้จ่าย และที่ยังไม่ได้ใช้ในรอบนี้ ก็สามารถเปลี่ยนไปซื้อประกันภัยกับธนาคาร ในอัตราเบี้ยลดพิเศษได้ด้วย ทั้งหมดคือสารพัดคำเชิญชวนที่มาจากพนักงานขายผลิตภัณฑ์การเงิน ผ่านศูนย์บริการ call center เพื่อเป้าหมายทำยอดให้ได้มากที่สุด สินเชื่อส่วนบุคคลก็เป็นหนึ่งในสินเชื่อรายย่อยที่เติบโตสูงด้วยเลข 2 หลักในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่สำหรับปีนี้ท่ามกลางสถานการณ์เศรษฐกิจไทยที่ชะลอตัวลงตั้งแต่ต้นปี ความกังวลต่อปัญหาคุณภาพหนี้ของสถาบันการเงิน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากที่หนี้ครัวเรือนไทยปรับตัวสูงขึ้น ดังนั้น บรรดาสถาบันการเงินต่างๆที่อยู่ในไทย ล้วนต้องแข่งขันในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปี เพื่อเร่งทำยอดปล่อยสินเชื่อชะลอตัวหนักในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมา สิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง คือการประเมินถึงความต้องการใช้บริการสินเชื่อส่วนบุคคล รวมถึงพฤติกรรมของผู้ใช้บริการผลิตภัณฑ์ ดังกล่าวในมิติต่างๆที่เกี่ยวข้อง ผู้ใช้บริการให้น้ำหนักกับความสะดวก ในการขอสินเชื่อและชำระเงิน มากกว่าปัจจัยอื่นๆ ซึ่งสะท้อนถึงความต้องการสภาพคล่องของลูกค้า ด้วยเหตุนี้ เบอร์โทรแปลกๆจึงปรากฏบนหน้าจอแทบทุกเมื่อ
เราอยากทำเราคงเดินเข้าไปหาธนาคารเอง ไม่ใช่ให้ธนาคารโทรมาหาเราครับ
เยอะมากค่ะเยอะมากคือวันหนึ่งประมาณ 3-4 ธนาคารเลยทีเดียวอะค่ะ
มีบ้างค่ะ
บ่อยครับ
เหมือนบางทีเราก็ไม่อยากทำอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเราก็คือไม่อยากเป็นหนี้อะไรเงี้ยครับก็เขาก็เหมือนกับทำไหมยื่นข้อเสนอให้อะไรต่างๆเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าน่ารำคาญมากกว่าอะไร
บ่อยค่ะ
ก็ธรรมดานะ ถ้าเราอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำก็ไม่เห็นเป็นไรค่ะ
ผมก็ไม่ว่าอะไรเขานะ เพราะว่ามันก็เป็นงานเขา
ก็รู้สึกไม่ชอบค่ะ ก็จะบอกเขาไปเลยว่าไม่สะดวกนะ
บางครั้งก็รำคาญเหมือนกันนะคะเพราะว่าบางทีเขาโทรมาบ่อยแต่คือบางครั้งก็เข้าใจว่าเป็นงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผลสำรวจพบว่า ปัจจัยหลักที่กลุ่มตัวอย่างให้ความสำคัญ ต่อการเลือกใช้บริการสินเชื่อสูงสุด คือความสะดวกในการขอสินเชื่อ หรือเรียกใช้วงเงินมีมากถึง 50% ความสะดวกในการชำระเงิน ตามมาเป็นอันดับ 2 คือ 23% ขณะที่ลูกค้าให้ความสำคัญกับอัตราดอกเบี้ยและโปรโมชั่นต่างๆเป็นอันดับ 3 คือราว 29% และ 22% ตามลำดับ อันตอกย้ำถึงความต้องการสภาพคล่องของลูกค้าเพื่อรองรับแผนการใช้จ่ายที่ตั้งใจไว้จึงทำให้แรงจูงใจจากโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนลดของแถมหรือข้อเสนอด้านอัตราดอกเบี้ยที่ดึงดูดใจมีความสำคัญน้อยกว่าความสะดวกรวดเร็วในการใช้วงเงินและช่องทางการผ่อนชำระเงินในแต่ละเดือนค่อนข้างมากซึ่งสอดคล้องกับทิศทางการทำการตลาดของผู้ประกอบการที่มักชูจุดขายเน้นที่ความรวดเร็วในการทราบผลการพิจารณาและอนุมัติวงเงินเป็นสำคัญ
เขาก็อาจจะมีสิทธิ์นะครับที่โทรหาเราได้แต่บางทีเหมือนเขาอาจจะตื้ออย่างเช่นแบบคะยั้นคะยอแบบ ให้ซื้อให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับให้ทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าผมต้องการทำผมก็บอกเลยว่าเออเดี๋ยวผมทำติดต่อมาเลยอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ทำผมก็ ปฏิเสธไปเลย ให้เขารู้ไปเลยเขาจะได้ไปหาคนที่เขาอยากทำจริงๆอาครับผม
เท่าที่เจอคือตลอดเลยนะคะก็คือทุกวันจะมีเข้ามาตลอดอย่างวันหนึ่งก็มีเช้า2ครั้งบ่าย2ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีคืออย่างน้อยทุกวันต้องมีมาสัก1บริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆก็ไม่ได้รู้สึกอะไรคือเราถ้าเราไม่ทำเราก็ปฏิเสธไปเท่านั้นเองครับไม่ได้มีปัญหาอะไร
เมื่อหันมาดูฝั่งคนใช้เงินยังคงพบว่า แนวโน้มการใช้จ่ายผ่านสินเชื่อส่วนบุคคลในปี 2557 ปรากฏว่า 46% ของผู้ตอบทั้งหมดยังเลือกที่จะใช้วงเงินสินเชื่อส่วนบุคคลในวงเงินที่คงที่เมื่อเทียบกับปีก่อน ตามมาด้วยกลุ่มที่เลือกใช้วงเงินเพิ่มขึ้น 36% เพื่อตอบสนองความต้องการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น และค่าใช้จ่ายประจำวันที่สูงขึ้นเป็นหลักอีก 17% ที่เหลือเลือกลดการใช้วงเงินเนื่องจากยังไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงินก้อนเป็นสำคัญ ทั้งนี้หากดูเฉพาะกลุ่มผู้บริโภคที่เลือกจะยังใช้วงเงินสินเชื่อคงที่และเพิ่มขึ้น ซึ่งมีสัดส่วนรวมกันกว่า 80% ดังกล่าว สะท้อนว่าตลาดยังมีความต้องการใช้สินเชื่อส่วนบุคคลอย่างต่อเนื่อง อันน่าจะช่วยประคับประคองอัตราการเติบโตของธุรกิจนี้ไว้ได้ในอนาคต
ผ่านโทรศัพท์มันดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเพราะว่าอาจจะมีแบบมิจฉาชีพโทรเข้ามาหรือเปล่าเราไม่รู้
บางทีก็แบบว่าก็จะงงๆว่าเขาได้ข้อมูลเรามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเหมือนแบบมันก็อาจจะดูเหมือนละเมิดลิขสิทธิ์ส่วนตัวเหมือนกันเนาะ
มันรำคาญอะค่ะมัน annoy มากกว่าว่าที่แบบเออทำไมจะต้องโทรมาเยอะขนาดนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บัตรเครดิตอะไม่บ่อยอะแต่ประกันอะบ่อย <chuckles>
โดยสรุปแล้วผลสำรวจพฤติกรรมการใช้สินเชื่อส่วนบุคคลที่ใช้บริการธนาคารพาณิชย์และนอนแบงก์ที่อยู่ภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทย ชี้ถึงโอกาสเติบโตทางธุรกิจที่ยังคงมีอยู่ สอดคล้องกับทิศทางความต้องการใช้จ่ายผ่านสินเชื่อส่วนบุคคลในปี 2557 ขณะที่แม้ข้อมูลจากผลสำรวจจะชี้ถึงภาวะที่ผู้บริโภคบางส่วนเผชิญกับภาวะหนี้สินหลายทาง และเลือกใช้สินเชื่อส่วนบุคคลในการเสริมสภาพคล่องไปจนถึงชำระคืนหนี้สินอื่นๆบ้าง แต่ส่วนใหญ่ของผู้ใช้บริการก็ยังสามารถบริหารจัดการภาระหนี้ให้สอดคล้องกับระดับของรายได้ อีกทั้งมีวินัยการชำระคืนหนี้ที่อยู่ในเกณฑ์ดี อาจเป็นเพราะข้อสรุปนี้ ทำให้สายเรียกโทรเข้าตั้งแต่เช้า สาย บ่าย เย็น ยังคงมีให้เห็นอยู่ตลอดเวลา อยู่ที่ว่ามีความจำเป็นและความต้องการจะใช้เงินเพื่อแก้หนี้หรือไม่อยากเป็นหนี้เพิ่มขึ้นอีกเท่านั้นเอง